สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูสมุนไพรนะครับ นี่เลย มาดูสิคืออะไร เขาเขียนว่าซึงเฮียมัดนะครับ พามาดูครับว่ามันคืออะไรนะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มันก็คือใบหม่อนนะครับ ใบต้นหม่อนนะครับ เขาจะเอามามัดแบบนี้นะครับ ตากแห้งแล้วก็มามัดแบบนี้นะครับ สรรพคุณของเขาก็เอาไปต้มกินนะครับ บำรุงสายตานะครับเนี่ย ต้มกินน้ำนะครับ ต้มกินเฉพาะใบของเขาก็ได้นะครับ บำรุงสายตาแล้วก็พวกความดันนะครับ สายตาฝ้าฟางนะครับ ต้มกินได้นะครับ ใบหม่อน จะเป็นใบหม่อนแห้งหรือใบหม่อนสดก็ได้นะครับ ต้มกินน้ำนะครับ ต้มกินน้ำบำรุงสายตานะครับ แล้วก็จะช่วยเรื่องไขมันด้วยครับ เรื่องไขมัน เรื่องเบาหวานนะครับ นี่นะครับ สรรพคุณดีทีเดียวเลยครับ หาง่ายเลยครับ ใบหม่อนนะครับ ถ้าบ้านใครมีก็ลองเก็บมาต้มกินนะครับ ต้มกินทุกวันทุกวันนะครับ จะทำให้สายตาที่พร่ามัวนะครับ ดูดีขึ้นมานะครับ ก็ลองไปหามาต้มกินดูนะครับ ที่ร้านก็จะมีขายแบบมัดกับแบบไม่มัดนะครับ นี่นะครับ อันนี้แบบที่มันแตกออกมาจากมัดเขาก็จะแยกขายนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ